สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับตัว iPhone 4S นะครับ ตัวนี้ อาการแต่เริ่มแรกนะครับ เราจะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวเครื่องนะครับติด Error 4013 นะครับ ตัวเมนบอร์ดนั้นใหม่มากไม่มีรอยซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูปัญหาทีละอย่าง ปัญหาอย่างแรกที่ผมลองทำดูนะครับ ยังหาข้อสรุปในระบบไฟเนี่ยไฟจะมาครบนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูทีละอย่างนะครับ โดยการถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ออกแพร volume แพรจออะไรเนี่ยครับ เอาออกให้หมดแพรเปิดเครื่อง แล้วก็ลองทำการ restore นะครับ ถ้า restore ผ่านก็จะผ่านโดยไม่ฟ้อง error เลย แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็จะขึ้น error ในโค้ดเดิมนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนโค้ดใหม่ไปนะครับ แต่ในกรณีถ้า restore ผ่านแล้วบังเอิญว่าใส่แบตเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แพรจอนะครับ แพรเปิดเครื่องแพรเปิดเครื่องนะครับ แพรเปิดเครื่องตัวนี้นะครับผมใส่แพรเปิดเครื่องเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือแพรเปิดเครื่องยังไม่ใส่แพรชุดในส่วนของพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่เรามาดูนะครับ ถ้าใส่แพรเปิดเครื่องหลังจาก restore เสร็จเห็นไหมครับ ตัวหน้าจอเครื่องจะขึ้นอย่างนี้ครับ จะขึ้นเป็นเหมือนการ jailbreak นี่คือในส่วนของแพรชุดเซนเซอร์นั้นเสียหายนะครับ แพรชุดเซนเซอร์ตัวนี้เสียนะครับ เสียอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดเครื่องด้วยแพรเดิมที่มากับเครื่องนะครับ ทีนี้ผมลองเอาออกนะครับ แล้วก็เอาแพรเซนเซอร์ออกนะครับ แล้วแพรตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับแพรชุดนี้ใส่เข้าไปนะครับ แพรใหม่นะครับ แพรใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ประกบแบบลงเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ลองเปิดเครื่องด้วยแพรตัวนี้นะครับ แพรใหม่ดูนะครับ นี่คือแพรใหม่ ครับที่ต้องการอธิบายนะครับให้เราได้รู้กันว่าในหลักการซ่อมเครื่องเนี่ยครับในการตรวจสอบหรือการแก้ไขนะครับให้พึงนึกเสมอว่าทำจากง่ายไปหายากนะครับอย่าทำจากยากไปหาง่ายแล้วก็ ทฤษฎีเดิมๆนะครับซ่อมเครื่องอาการเดิมๆไม่ได้เสมอไป นะครับให้เราวิเคราะห์ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คหาสันนิษฐานหาสาเหตุการเสียของเครื่อง นะครับว่า ทำไมถึงเสียบอร์ดใหม่ๆลูกค้าไปทำอะไรมานะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็พอใส่แพรตัวใหม่เข้าไปเครื่องเข้าหน้าเมนูได้ นะครับพอ เอาแพรตัว ใหม่นั้นออก นะครับแพรตัวนี้ออกแล้วก็ใส่แพรเดิมของเครื่องเข้าไปนะครับ ใส่แพรเดิมของเครื่องเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดเครื่องดู นะครับก็จะขึ้นหน้านี้หน้าเหมือน jailbreak นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ